สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง
เอาลงเนาะ
น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนเพจ FC ทุกท่านครับผม โอ้ยอยากกินขนมค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งลูกไส้
อ่อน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 
ไหนไหนไหนคลานที่คลาน
สวัสดีครับผม
คลานให้แม่แม่ดูก่อนนะคะ
คานมาคานมา
แม่มีขนมมาให้
คานมาคาน
ขนมอยู่โต๊ะหนาเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องนี่เบิ้งเบิ้งอยากกินแห้ง
คานมาคานมาคานมา คานมาหานี่ฮะ
โอ้ย โอ้ยเนาะลูกไส้นี่ก็ได้
เอา
อ่ะขนมอ่ะมานี่มานี่มากินทางนี้
คานได้คานไป
เอาพ่อเอามาเอา
เอาเอาเอา ให้
โอ้ย
เอาลงหัวสูง
เพิ่นไล่เอาขนมน้ำแม่
สวัสดีครับ เสียง อะไรไหมครับ
อยากกินขนม
โอเค
มีขนมมาให้เพิ่นนะคะ30 คะแนน เบ
นี่ขนมขิองกุ้งแห้งขนมของกุ้งแห้งคือขนมเก็บกุ้ง
ดเห็นบ่ได้เลย ขนมเก็บกุ้งโอ้โห บึน
ขนมของกุ้งแห้งคือขนมเก็บกุ้ง
<laughs> ชายเพิ่ม คือมักคักแท้ขนมนี่
นะครับวันนี้แต่งตัวเป็นลิเกนะครับ
อย่าเอา อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อันนี้เอาก่อนก่อนเดี๋ยวเอา
เอา มันจะลุกไปใส่เลย
เดี๋ยว
ไหนดูแป้งฟันหรือยังวันเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านครับผม
นี่ขนมของกุ้งแห้ง
ขนมกุ้งแห้งก็กิน ขนมกุ้งแห้ง <laughs> เฮ้ยดูอาปากงาขาวงายาวออกแห้งเติบเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ กินยาแห้งก็กินขนม แห้งๆน้ำยาก็แห้งๆ <laughs> ของเชฟเพิ่นเดี๋ยวกินก่อนค่อยโชว์ อ่ะกินก่อนอ่ะค่อยโชว์
ดู
อร่อยใหญ่เลย เสียบคักแท้
เสียงด้วยเสียงด้วย
ได้กินขนมไปทางไหน
เสียงครับเสียง
โอ้โหโอ้โหบ่เงยหาขนม เดี๋ยวจะใช้เพิ่มนวดให้แม่เบิ่ง ให้ใช้เพิ่มนวดน้ำให้แม่เบิ่งกัน ปาดก็รูปโลใส่ เขาให้ใส่หน้าผากเขาไม่ได้ใส่
ดึงไปแรงเขาดิ
ก็ให้ใส่หน้าผาก ใส่ตรงนี้นี่
สูงยกไปยกไป ยกไปขาด้วยขาด้วยฮึบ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  ฮึบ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 ถอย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 ข้างหลังข้างหลังฮึบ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 อ่ะยกไปข้างหน้ายกไปข้างหน้าขาข้างหน้าฮึบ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 โอเคใช้ได้ใช้ได้
เขาให้ใส่หน้าผากได้ลูกเขาบ่ได้ให้ใส่ทั้งข้อทั้งสัน <laughs> เฮ้ยลูกใส่กับพอ นะคะเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังลูกชายมื้อนี้เอา
ข้างหลัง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 ถอยไปถอยไปถอยไปฮึบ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 
พ่อกับลูกกับพี่น้อง พ่อกับลูกของเขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กิจกรรมทุกๆวัน
ฮะ
ขนม วันละ30คะแนนทุกวันให้ลูกชายเพิ่น คันมื้อใดบ่ได้กินนี่เอากลับบ้านบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องนะคะเวลายางออกกำลังกายนี่ คันมื้อใดบ่ได้ไปซื้อขนมให้ลูกชายนี่
สลับขาสลับขาสลับขาหน่อยฮึบฮึบมาฮึบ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 สูงสูงฮึบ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 สลับขาสลับขาสลับขาฮึบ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 สลับขาสลับขาฮึบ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 สลับขา
บ่ยอมออกจากร้านนะคะบ่มาบ่มา เพราะว่าร้านขนมเนี่ย อยู่ทางเข้านะคะทางเข้าทางออกบ้านชายเพิ่ม เก่งเก่ง เอากินเร็วๆโชว์ลิบิดให้แม่ๆดูหน่อยสิ
อ่ะหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุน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 ไปหมุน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 ไปฮึบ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 หมุนไปอ่ะโยโยไปหมุนไปฮึบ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 หมุนไปหมุนไป หมุนไปนะหมุนแล้วหมุนแรงหมุนแรงฮึบฮึบฮึบเอาหมุนไป ฮึบฮึบฮึบหมุนไปหมุนไปฮึบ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 หมุนไปหมุนไปหมุนไปฮึบฮึบขาด้วยขาด้วยหมุนไปหมุนไปฮึบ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 หมุนไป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 ยกสูงยกสูงไปยกสูงไปยกสูงไปหมุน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 ไป โอ้
นั่งหมุนเป็นปะ
ฮะ
นั่งแล้วก็หมุนเป็นไหม
โอ้ยังไม่ทันทำหมุนเลยยังไม่ตื่น
ก็เหมือนเขา เล่นฮูลาฮูปอะ
หมุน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 ยังไม่ทันได้สอนนั่งหมุนนะหมุนหมุนไปหมุนไปชิดหมุนไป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 อ่ะหมุนไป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 
นั่นไง เอ๊ะ ก็เหมือนเขาเล่นฮูลาฮูปเลยเนาะโอ้ยเบิ่งลูกไส้
หมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนหมุนหมุนไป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 โอ้ไม่หมุนว่ะ
พ่อกับลูกนี่ ลูกชายเพิ่นก็
เอาเลย
ฟังคำสั่งดีดีกับพี่น้อง
หมุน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 นั่งหมุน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 ไปหมุนไปหมุนหมุน พยายามไม่ทันทำอย่างนี้เดี๋ยว ใจเย็นก่อน
เรื่องกินเรื่องใหญ่
หมุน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 ดีหน่อย หมุนครับหมุนหมุน เพื่อจะยืนหมุนนะหมุนหมุนหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปขาด้วยขาด้วยขาด้วยเฮ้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 ยขาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาด้วยไปขาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาไปหมุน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 ไป หมุนไปหมุนไปหมุนไปหมุน หมุนหมุนหมุนโอเค
ยกสูงยกสูง
สวัสดีครับสวัสดีสวย สวัสดีครับ เอาสูง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจับไปก่อนจับไปก่อน
อยากกินขนมแห้ง
จับไปก่อนจะให้กิน
อยากกินแห้ง คันบ่ได้กินบ่ยอมเฮ็ด นี่แหละเนาะภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง
บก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 ขาด้วยขาด้วยบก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 บ โอเคโอเคผ่านผ่าน มาเนี่ย มา โชว์คุณแม่ดูหน่อยคุณแม่อยากดูบอล
บรรยากาศโหนแห้งบ่อยากเอาออกไปทางใดเลยค่ะแม่ๆจ้า ร้อนมากนะคะ เด่นอยู่ในโคกนี่แหละนั่นแหละโหนแห้งพูด
เอาอยู่นั่นแหละ ยกขาหน้าขึ้น ยกขาหน้าขึ้นขาหลังเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเตะถือขาโพเด้อ
เดี๋ยวเอาไปฝั่งนู้นครับ
โอ้ยว่าสิให้นวดให้แม่ๆเบิ่งเอ้ย
เตะขาหลังเตะขาหลัง เอาไหม โอ้ย โอ้ขึ้นกับเรียบเลย ขึ้นกับไม่เรียบเลยไม่เป็นไร เราแสดงได้ครับอยู่แล้วนะครับ ยกขาขึ้นยกขาขึ้นเฮ้ย นี่เอาไหม
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
เอามาเย็นๆหน่อยเย็นๆหน่อย โอเคแบบนี้ เดี๋ยวยกขาขึ้น ยกขาขึ้นไป ยกขาสูงเอ๊ะ
นวดนวดเลย
มา
นวดพ่อให้แม่ๆเบิ่งเบิ่ง
มานี่มา
นวดนวดนวดเหนื่อยไหมพ่อเดี๋ยวผมนวดให้
ยกขาขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยใส่เบิ่ง
เออ
ใส่บ่ท่านเห็นเลย เอ้ยขาพ่อนะเพิ่มขาพ่อนะ
เออ จริง
นวดหลังด้วยนวดหลังด้วย
เอานวดหลังนวดหลัง นะ นวดหลังนวดหลัง
เอานวดหลังให้พ่อหน่อย
นี่นวดหลัง
เออ
ค่อยนวดลูกเวลาพ่อเนี่ยค่อยนวด
พี่น้องเอ้ยนวดบ่ท่านได้พ่อ พ่อเศร้าเมื่อยท่านได้พ่อเศร้าหอดเอ็นเส้นเอ็นซ้ำเพิ่นอยากกินแห้ง <laughs> อยากกินขนม ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะก็ฝากไว้นะคะในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยเด้อนะคะ
ไม่ใช่ข้อไหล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 ่ มานี่ก่อนมานี่โอ้โหใหญ่เลยข้อไหล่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 เข้าหัวด้วยเข้าหัว สูงสูงเข้าหัวเข้าหัว ข้อไหล่
ไหน
ไหล่ซ้าย ไหล่ซ้ายไหล่ซ้าย
<laughs>
สวัสดีครับผมสวัสดีครับย่อเลยสวัสดีครับถอนสายบัว
อันไหนหิวหิวทำไงลูกห
หิวิหิวหิวหิว
วหิวหิวก่อนหิวก่อน
หิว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 ทำไง
หิวก่อน เออเอาโบกโบกโบก
เอาบกบกเลยบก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 เอาอ้าปาก
เฮ็ดอีหยังบ่ท่านดอกอยากกินแห้ง นะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ
ครับผมสวัสดีครับ
นะคะก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่คุณพ่อ FC ทุกท่านด้วยนะคะผมชื่อน้องเพิ่มพูนด้วยครับเด้อ
มาเลย
นะคะเป็นกำลังใจให้ได้นะคะทุกๆท่าน นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีจ้าเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวิดีโอหน้าเจอกันใหม่คลิปหัน้า
สายผมสวัสดีครับผม สวัสดีคร บสวัสดีครับบกบกด้วย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีจ้า